ปรับตั้งเครื่องรับกับจาน KU Band ที่ใช้หัวรับแบบ Universal กล่องรับสัญญาณ GMM MINI กดเมนู ใส่รหัสผ่าน 0000 เลื่อนลูกศรลงมาที่การติดตั้ง กดปุ่มโอเค เลื่อนลูกศรลงมาที่ตั้งค่าดาวเทียม กดปุ่มโอเค เปลี่ยนดาวเทียมเป็นไทยคม 5KU เลื่อนลูกศรลงมาที่ชนิด LNB ตั้งค่า LNB เป็น KU Band 1 จบขั้นตอนการปรับตั้งค่า LNB ทิ้งไว้หน้านี้เพื่อปรับตั้งหน้าจาน ขั้นตอนการปรับตั้งจาน ขั้นแรก ปรับมุมก้มแต่ละจังหวัด สำหรับจังหวัดสมุทรสาครให้ปรับไว้ที่ 30 องศา หันหน้าจานไปทางทิศตะวันตก แล้วค่อยๆเบี่ยงหน้าจานมาทางทิศใต้ช้าๆ เพื่อให้รับสัญญาณได้ เมื่อรับสัญญาณได้แล้ว ให้ปรับแบบละเอียดอีกครั้ง สังเกตให้ได้สัญญาณคุณภาพสูงที่สุด เมื่อจบขั้นตอนการปรับตั้ง กดปุ่มเมนูเพื่อออก แล้วกดเลข 9988 เครื่องจะทำการค้นหา LNB อัตโนมัติ เท่านี้ท่านก็สามารถรับชมได้แล้วค่ะ